สวัสดีค่ะ วันนี้ Papa ปกป้องพามาดูมุมที่น่ารักน่ารักในเวลาที่สังสรรค์กัน ไม่ว่าจะเป็นการดื่มกาแฟ นั่งพูดคุย หรือว่าพบปะสังสรรค์กันกับเพื่อนๆนะคะ ในประเทศสวีเดนฤดูหนาวประมาณ 8 เดือน ช่วงเวลาหน้าร้อนจะน้อยมาก ผู้คนก็จะมาสังสรรค์กันได้แค่ช่วงเวลาหน้าร้อนเท่านั้นที่จะมาอยู่ในสภาพกลางแจ้งแบบนี้ได้ ฤดูหนาว 8 เดือน ทุกคนก็จะอยู่บ้านใครบ้านมัน หรือว่าพบปะสังสรรค์กันภายในบ้านเท่านั้นค่ะ ใครที่มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ ก็จะพบปะสังสรรค์กันได้ที่ตามร้านอาหารนะคะ คนส่วนใหญ่ชอบทำอาหารที่บ้านรับประทานกันภายในครอบครัวค่ะ จากประสบการณ์ที่มาอยู่ที่นี่ 16 ปี ทำให้รู้ว่าคนที่สวีเดนส่วนมากเขาก็จะอยู่แบบพอเพียงนะคะ อยู่กับธรรมชาติที่สวยงามแวดล้อมไปด้วยผู้คนที่ Jaidee ค่ะที่นี่ เท่าที่มาอยู่และได้สัมผัสทุกคนส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกับคนไทยนะคะ คนไทยยิ้มแย้มแจ่มใส คนที่นี่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ จากที่ผ่านๆมาเท่าที่ไปที่ไหนไม่ว่าจะสมัครงานหรือทำอะไร ก็เป็นที่ยอมรับของคนที่นี่นะคะ คนไทยขยันค่ะ เวลาไปสมัครงานที่นี่นะคะเขาไม่ต้องใช้เส้นสายนะคะ บางครั้งเราไม่รู้จักเขาแต่เราแสดงความสามารถให้เขาเห็น เขาก็รับเราเข้าทำงานแล้วก็บรรจุงานให้เราค่ะ ผลงานวัดกันที่ความสามารถนะคะ จากประสบการณ์ที่ทำงานที่สวีเดนมาประมาณ 15-16 ปีนะคะพบว่าที่นี่เขาทำงานกันเป็นทีมเวิร์คค่ะทุกๆคนจะมีหน้าที่ทำงานของแต่ละคนก็จริง แต่เขาจะทำงานเป็นทีมค่ะ เวลาทีมไหนที่บกพร่องหรืออะไรเขาก็ช่วยกันแก้ปัญหานะคะ ไม่ใช่ทำแบบผลงานใครผลงานมันค่ะ เวลาผิดพลาดก็คือผิดพลาดทั้งกลุ่ม เวลาดีเด่นก็ดีเด่นทั้งกลุ่มค่ะ จะเห็นได้ว่าเมืองนี้น่าอยู่จริงๆค่ะ ฝากติดตาม Papa ปกป้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ